ประมาณชาวทะเลนะคะ
แต่ แดดร้อนมากนะคะ
แดดร้อนดูไหมอ่ะไหนบอกว่าลืมหมวก
เนี่ย เสียเงินซื้อหมวกนี่
แม่นัดไปเอามาให้
แม่นัดไปเอามา
อ๋อ
ในรถ
ให้
คนขาไปเอามาให้คนขาเดี้ยง
เหมือน อะไรนะ
เนี่ยมันอะไรอลิซาเบธนะ
ไม่รู้จะเทียบยังไง
นี่ไงเราใบนี้
แม่นางอลิซาเบธมานะ
สงสารแกเดี๋ยวแก บอก
แม่
คะวันนี้
เกด เราใบนี้ไม่คุณเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากดีพับได้ไว้ไปญี่ปุ่นเลย
นารยาเนี่ย
แม่นางอลิซาเบธมานะคะ
เขาบอกว่า ซื้อหมวกเพื่อการนี้เลยว่าแดดร้อนโน่น
แม่แก้วไปอะ
ส่วนแม่ดอยนะเขามีหมวกในตัว
ไป
จ้ะมีหมวกสองชั้นจ้ะ
ชื่ออะไรนะ
นารยา
มีหมวกสองชั้น
อะไร
หมวกกันหนาว
นารยา
อันนี้ถึงหน้างานแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเวทีค่ะ
เธอซื้อ ให้อ้อยอันหนึ่ง
ไม่ได้ไปแล้ว
นี่นะคะเวที
ไป
เพราะว่า
เซ็นทรัล
นี่เวทีไลอันนะคะ
พระรามเก้า
นี่
ซื้อมาเยอะเดี๋ยวไปไม่เลือก
ตอนนี้เราอยู่แม่ก็บอกว่าเราอยู่ป่าอ้อยใช่ไหม
ที่เราไปไม่ใส่แล้วนะ
นะ
อันนี้ป่าอ้อยแล้วเขาโค่น
อะไรนะ
เพราะว่าเราเห็นรากอ้อยเต็มเลย
ไปเอาไปทิ้งตรงไหนก็ไม่รู้
ซื้อแล้วไม่เป็นไร
แม่ป่าอ้อยอะไรทิ่มอะไร
งานก็ไม่มีใช้
พี่ พี่แม่อ้อย
ซื้อแล้วไม่เก็บไว้เป็นที่ไง
แม่หยาบคายไร้สด
อะไรนะคะ
พี่แม่อ้อย
แม่อ้อยเข้าไป
อะไรคะ
ป่าอ้อยเป็นทีม
แม่ วันนี้แม่อ้อยก็บอกว่าเป็นอลิซาเบธ
อลิซาเบธนะคะเป็น
ต้องใส่แว่นด้วย
อลิซาเบธต้องใส่แว่น
แว่นอยู่ในรถ
เนี่ยต้องเดินไม้เท้า
อะไรก็อยู่ในรถเอามาติดตัวเลย
อลิซาเบธนั่งยังไงนะคะ
นั่งอย่างเงี้ยค่ะอลิซาเบธ
อุ้ยอันนี้
แม่
จัดเก้าอี้จัดเก้าอี้จัดเก้าอี้ใหม่
โอ้ย
แล้วแม่นัดเป็นอะไรแม่นัด
นี่เราต้องทดลองนั่งนะ
แม่นัดเป็นอะไรแม่นัด
คะ
แม่นัดเป็นอะไรเป็นวัยรุ่นนะเนี่ย
วัยรุ่น <laughs> เป็นวัยจ้าบวัยจ้าบ
เมื่อกี้แม่อ้อยอ่ะเขาลืมหมวกใช่ไหมเราบอกแม่อ้อยซื้อหมวกแล้วทำไมไม่ใส่แดดร้อนแกบอกลืมไว้ที่รถแล้วคนไปเอาให้ก็ขาดีเดี๋ยวคนไปเอา
อืม
เพิ่ง
หายยังอ่ะ
ผ่าเข่ามา
ไอ้นัทหายยัง
คนไปเอาหมวก
อุตส่าห์ออกมา
หายยัง
ให้ก็เพิ่งผ่าเข่ามา
เที่ยว
เพิ่งจะเดินได้แม่ถามกันมีคนสงสัยว่าถ้าเราผ่าเข่าอ่ะเราจะใช้เวลานานไหมในการที่เดินได้ปกติ
ไม่แก้วถาม
อันนี้สัมภาษณ์แม่หน่อย
หมอให้ฝึกเดินตั้งแต่3 วันน่ะ
3 วันฝึกเดินแล้วแม่เดินได้อย่างเงี้ยหลังจากผ่านานไหม
ก็ตั้งแต่3 วันนะคะแม่ก็เดินได้
3 เดือน
แม่เดินได้
แต่ไม่ได้ไปไหนนะหมายความว่าเดินอยู่ในห้องพัก
เดินรอบบ้าน แล้วหลังจากเนี่ยตอนเนี้ยผ่ามากี่เดือนละ
ก่อน 3 เดือนกว่าแล้วถึงได้มาเนี่ย
3 เดือนเนี่ย3 เดือนแล้ว
3 เดือนเหรอ
แม่ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำด้วย
ไม่ ถ้า 3 เดือนผ่าอ้อยไม่ผ่าหรอก
ไม่
เพราะเดี๋ยวอ้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
3 เดือนเดินได้
3
3
ปกต
เดือนเดินได้อ้อยไม่ผ่าหรอกเดี๋ยวมาหาน้องไม่ได้
เดือนิเดินได้ ทำไม
ต้องทานไง
ตั้ง3 เดือน
นี่เพอๆต้องผ่าเส้นเอ็นนะเอ็นอักเสบ
แค่วันเดียวยัง
แหม เรายังเห็นเขา
อยู่ไม่ได้เลย
เราคุยกับแม่หน่อย
ไม่เราเห็นเขาไปถ่ายแฟนดอม
อ๋อนี่นะ
เรายังนอนอยู่ในโรงพยาบาล
อ๋อตอนที่ถ่ายแฟนดอมอ่ะแม่นอนอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าแม่ผ่าเข่าแม่ผ่าทีหนึ่งสองเข่าเลย
ไหม สองเข่าเลยค่ะ
ทำไมมีอาการยังไงถึงไปเผาหมอสั่งหรืออยาก
ก็เจ็บเวลาเรารำคาญเวลาเราลุกขึ้นหรือนั่งลงอะไรเงี้ยมันจะกระดูกมัน
เจ็บ
แม่นั
จะปรับ
ดผ่าเห็นแม่อ้อยไหม
อ้าว
เห็นอะไร
เห็นแม่อ้อยในทีวีไหม
เห็น
เห็นไปนอนเรียงกัน
เห็น นี่แม่อ้อยตบเก่งเขารู้จักหมด
ไม่ ดู ก็ดูอ่ะ
แล้วแม่อ้อยเก่งไหม
กลับ
เก่ง
มาพักฟื้นที่บ้านแล้วจะเห็น
อ๋อแสดงว่าผ่า
แล้วแม่นัดนั่
ใช้เวลาผ่านานนะแม่บางคนอยากรู้เป็นประสบการณ์
นั่งพระเพียบได้ป่ะ
ผ่านานไหมหมอนัดปั๊บเข้าโรงพยาบาลใช้เวลากี่วันในการผ่า
ได้ อ๋อเขาก็จะต้อง
ตรวจน้ำตาลตรวจอะไร
ดูตั้งแต่แรกๆอะตรวจเริ่มมาเป็นระยะระยะระยะตอนนี้ตรวจอันนี้ตอนนี้ตรวจอันนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนัด
ดูร่างกายว่าพร้อมที่จะผ่าไหม
อุ้ยตรงนี้เย็นกว่าตรงนู้นเยอะ
ผ่าค่ะ
แสดงว่าตรวจร่างกายเราพร้อมที่จะผ่าแล้วแล้วก็นัดผ่าแล้วใช้เวลาผ่านานไหมเข้าห้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าอ่ะ
ค่ะ เขาก็จะตรวจ ก็ น่าจะอยู่ที่นั่นทั้งวันอ่ะ เข้าไปรอที่ห้องน่ะคือนอนรอครึ่งวันแล้วอะไร
แล้วก็ผ่าเสร็จล่ะสมมติว่าแม่ผ่าวันที่10แม่เสร็จวันที่เท่าไหร่
ที่เตรียมผ่านะ ก็วันนั้นแหละค่ะ
อ๋อเสร็จในวันนั้นเลยเหมือนผ่าออกลูกเลยเสร็จในวันเลย
เสร็จวันนั้นเลย ค่ะแบบนั้นอ่ะแต่คือเรารอนานแต่ผ่า
เออ พอหลังจากผ่าเสร็จ3 วันก็หัดเดิน
เขาบอกรู้หมดเลยเขาตอกปังปัง
ได้ 3 วัน 3 วันไม่ใช่หัดเดินคล้ายๆกับทำกายภาพต่อ
อืม ตอนนี้ปวดไหมตอนนี้เดินแล้วปวดไหม
อะ
เดินแล้วปวดไหม
ตอนนี้เดินไม่ปวดอ่ะ
ไม่ปวด
ไม่ปวด
แล้วนั่งพื้นนั่งอะไรได้ไหมไม่ได้
พื้นยังไม่กล้า
ยังไม่นั่ง
ยองยองไม่ได้เนาะ
ถ้ามาดูคอนเสิร์ตเจอพื้นแม่ทำไงงั้นอะ
ก็นอน ให้เขาจับนอนให้เขาจับ
<laughs> คืออยากดูเลยอันตอนนี้แม่ผ่าเข่ามา3
หรือไม่ก็
เดือนแม่เดินได้ปกติโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้ค่ะดูดิเดินย้อนกลับไปเอาของให้พี่อ้อยได้ที่รถอ่ะ
เก่งมาก
อ๋ออันนี้หมายถึงว่าดีแล้วแต่
เก่ง ดีแล้วดีแล้ว
ตอนนู้นก็ยังเดินเดินมากตอนนี้
เพราะว่าตอนที่ภูเก็ตเจอแม่ไปงานสุรินทร์อ่ะแม่ยังไม่ได้ผ่า
ยัง
แม่ก็ค่อยย่องค่อยๆย่อง
ผ่าเดือนตุลา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ผ่าเข่าเนี่ยถามหน่อย
ตัวเราเนี่ยเหรอ
อ่ะค่ะ
72
แสดงว่าคนวัยนี้ก็ผ่าได้
ได้
บางคนคิดว่า
บางคนถึง80ก็มี
ผ่าได้
อ้าวเหรอ
แต่ว่า
80 90ผ่าได้หมด
ก็มี
ผ่าแล้วก็เปลี่ยนเข่าเลยค่าใช้จ่ายเยอะไหม
โอ้ยเขาไม่เปลี่ยนเขาเขาใส่เหล็ก
ก็ใส่เลย <laughs> เปลี่ยนข้อเข่าไง
แหมเปลี่ยนเขา
อ่ะอันนี้มีประสบการณ์ค่ะเคยผ่ายัง
ตกลงเขาใส่อะไรแน่
เขาใส่อะไรแม่อยากรู้ใส่เป็นเหล็กใช่ไหมเหล็กแทน
ไม่ มันมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรเราก็เรียกไม่ถูกภาษา
ไทเทเนียม
ไทเทเนียม
ใช่ไทเทเนียมอะไรอย่างนี้
อ๋อ มาเปลี่ยนตรงเข่าไอ้ที่เราเสื่อม
ถามแม่อ้อยนี่มาเปลี่ยนมาแล้ว
เอาเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เปลี่ยนทั้งตัวเลย
เปลี่ยนทั้งตัวเลยเธอยิ่งกว่าครูฝนอีกเหรอ
ตอนนี้เดินด้วยเหล็ก
ครูฝน <laughs> คนเหล็ก
ไปพูดเล่น
อันนี้แค่ข้อเข่าแม่เปลี่ยน
เบิกได้ใช่ไหมแม่นัดเบิกได้ใช่ไหม
เบิกได้ไหม
ก็
ราชการเบิกได้
เบิกได้ไง
ไม่เราไม่ได้รับราชการเรา
แต่ว่าเขาเบิกไม่ได้
ไม่
ใช้บัตร30 บาทแต่ว่าเรา
อ่า
อ๋อ
ใช้ส่วนต่าง
โอ้ย
อ๋อ
เป็น
อันเลยสูงกว่านี้แฟนถึงแล้ว
อันนี้โรงพยาบาลอะไรแม่ผ่า
ภูมิพลนะ
ภูมิพลผ่าดีไหม
เนี่ย
ได้หมอมือหนึ่งด้วย
อ๋อเหรอ
ภูมิพลเขากระดูกดีนะหมอกระดูก
หมอกระดูกเนาะ
หมอมือหนึ่งชื่อ
ทำไมเวทีทำสูงเหลือเกิน
ไหนแม่ลองเดินโชว์ดิแม่ปกติดีไหมอันนี้แม่ก็ผ่าเข่ามา3
ภูมิพล
เดือนค่ะสองข้างเลยผ่าเฮ้ยไม่รู้เลยนะว่าแม่อายุ70 กว่า แม่เดินเหมือนวัยรุ่นมาก อ๋อเดินปกติมากไม่เจ็บเลยนะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บโอ้ดีดี
ทำไมทางเวทีสูง
แต่
หลายคนนะหมอนัดผ่าไม่ผ่าอย่างแม่ติ๋
เกิน
เรายัง
วใช่ไหม แม่ติ๋วหมอนัดผ่าแกไม่ผ่าแกเดินไม่ไหว
ก็มีแม่คนหนึ่งอ่ะที่นั่งรถเข็นมาใช่ไหมแอดอ่ะ
อันนี้ต้องดูน้ำหนักด้วยไหมแม่ ผ่าเสร็จแล้วน้ำหนักเยอะ
เขาก็ดูนั่นแหละแต่ว่าเราก็หนักนะตอนช่ ไอ้ตอนนั้นเราก็ 6
หกสิบ 66 กิโล
แต่มานอนแล้วมันขึ้นมาเป็น70
อืม อ๋อเป็น70แล้วตอนนี้แม่ดูไม่อ้วนนะ
เหรอ
เออแม่ดูไม่อ้วนนะเนี่ยแม่โอเคเลยใช่กำลังดีเลยค่ะแม่
จริงเหรอ กำลังอวบอัน
กำลังอวบอันเลยแม่ดอยคิดจะผ่าบ้างไหม
ไม่รู้จะผ่าตรงไหน
ไม่เจ็บ ไม่ได้เจ็บเข่า
แม่เขาไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยเพราะว่าเวลาไรอัน
แม่แอดเนี่ยแกบอกแกเสียดายคนที่นั่งรถเข็นมาหาไรอันอ่ะนะเจอแกแล้วรู้จักก็ขึ้นมาวันนั้น
อ่า จ้ะ
แกบอกว่า
ก็เจอที่สโมสรนั่นแหละวันนั้นน่ะ
แกน่ะได้ผ่าฟรี ได้ผ่าที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แต่เอาเข็นไปถึงรถ ไปดูห้องผ่าปุ๊บเปลี่ยนใจไม่ผ่า
เอ้า
แล้วทุกวันนี้แกนั่งรถเข็นอยู่แกเห็นเราเดินน่ะ
เออ
แกยังเสียใจอยู่ทุกวันเนี่ย
เอาแล้วกลับ
แต่ตอนนี้แกไม่ไปผ่าแล้ว
เอาทำไมอะอายุเยอะ
เพราะแกอายุมากแล้วไง
อ๋อคือ ถึงห้องผ่าแล้วเปลี่ยนใจแต่พอเห็นคนที่เขาผ่าแล้วเดินได้เสียดาย
เปลี่ยนใจ ทั้งที่ได้ลูกก็มี
เบิกได้ทุกอย่าง
ใช่ลูกก็ทำได้ทุกอย่างแล้วสนิทกับหมอด้วย
เสียสิทธิ์หมดเลย โอ้เสียดาย
หมอเรายังเสียดายเรายัง
วาสนาไม่ถึงหมอผ่า
ใช่
เขาบอกว่าเขาเจอคนน่ะที่มาดูไลอันน่ะนั่งรถเข็นมาเขาบอกว่าหมอนัดเขาผ่าแล้วแต่เขารู้ว่าแม่แอลเดินได้
แต่อันเจอเขาหลายรอบแล้ว
เนี่ยแม่แอล
ไม่ใช่หมอที่เจอไอ้สโมสรมานั้นเหรอแม่คนนั้นเปล่า
ไม่รู้ไม่แอดดอนเมืองอ่ะ
แม่เดินเหมือนเขาบอกว่าหมอนัดผ่าได้คิวได้สิทธิทุกอย่างแล้ว
นั่นแน่แม่คนนั้นไง
ได้ทุกอย่างไปเห็นห้องผ่าเปลี่ยนใจเลย
สนิทกับหมอด้วย แต่พอเห็นห้องผ่ากลัว
ที่ลูกก็ทำงานธนาคาร
เนี่ยพอเห็นแม่นี่เดินได้เสียดาย
เสียดายทีหลัง
อันนี้ 3 เดือนเดินป๋อเลยมะเขาโอเคมาก
ที่แม่ตอนนี้ลูกจะต้องเข็นรถมาให้
ที่ลูกเขาทำงานธนาคารไง
คราวนี้ตอนนี้นั่งรถเข็นเลยเดินไม่ได้เลย
ใช่ใช่ลูกทำงาน
ที่ลูกทำงาน
เอาเป็นความรู้เนาะแม่เป็นความรู้ขอบคุณ
ธนาคาร
แม่คนนั้นน่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลยค่ะที่ให้ความรู้เนี่ย
สมโมสรมันบก
แม่แอดใช่ไหมแม่แอดนั่นน่ะ
นั่นแน่แม่นั่นแน่
อัน
แม่แอดที่มา
ค่ะค่ะ
นั่นแน่เห็นเรากอดอย่างนั้นแน่
อ๋อ นี่อันนี้แม่นัดนะคะ
ลูกเขาทำงาน
รู้จัก
นี่แม่นัด
ธนาคาร
แกวันเกิด
วันนี้ที่เล่าให้ฟังคือคนชื่อแม่แอดเนาะแม่แอดเสียดายเลย
ได้นั่นแน่แม่คนเดียว
ถ้าแม่แอดเปลี่ยนใจจะไปผ่าใหม่ไม่ได้แล้วเหรอ
ได้
ได้แต่แกไม่ไปแล้ว
ก็ต้องเข้าคิวใหม่
เห็นไหมไปเลยต้องจัดคิวใหม่
ต้องหาคิวใหม่
ไปแล้ว
แก่ๆแล้วอ่ะ
ต้องหาคิวใหม่ส่วนแม่นี่เขาก็ปวดเข่าแต่เขาใช้วิธีกายภาพบำบัด
ไม่ที่เขาไม่ไปเพราะอะไร
เนี่ยเขาใช้
ยังไม่ถึงที่สุดก็
รู้ไหม
กายภาพบำบัดแล้วก็
ไม่ต้อง
ไปฉีดเกล็ดเลือด
ใช้
ใช่
ภูเก็ต
มัน
อืม
ที่ไม่ไปเพราะอะไรรู้ไหม
สามารถฉีดได้คนที่ยังไม่ถึง
อืม
แดดอ่ะ
ที่สุด
เขานั่งรถเข็นอ่ะไลอันมาถึงโต๊ะ
ของเรามันเตลิด เลยเวลาแล้ว
อ๋อ
เขาเดินนี่แหละ
แม่อ้อยอยากได้มั้งล่ะ
อยากได้
อ๋อ <chuckles> เดี๋ยวจะยืมรถวีลแชร์พิมพ์พัฒน์มันมีเยอะ
เฮ้ยเอามาเลย
แม่อ้อยบอกว่าถ้านั่งรถเข็นแล้วแล้วอันมาหาแม่ก็เลยถ้าหมอนัดผ่าก็ไม่ผ่าแล้วแม่อยากนั่งรถเข็น
ใช่
<chuckles> เพื่ออะไรอัน
ฉีดยาให้ฉันตายดีกว่าใช่ไหม
ให้ไลอันลงมา
<laughs>
เมื่อคืนดูนะสงสารจังคน
เฮ้ย
โอนเงินไปแล้วด้วย
เหรอ
ภูเก็ตประกาศให้ด้วย
ประกาศว่า
ขอรถเข็นคันนึง
ขอรถเข็นคันหนึ่งแม่อ้อยจะไว้เพื่อดูไรอันนะคะแต่ว่าแม่อ้อยไม่อยากป่วยจริง
เมื่อวานเนี่ยโอนเงินเข้าสมเด็จย่าไปแล้ว
<chuckles> เข้าอะไร เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อที่
ก็ช่วยกันอ่ะนิดๆหน่อยๆเนี่ย
ไอ้ ที่อะไรอ่ะ
อืม
ไม่หมดนี่
ที่ไม่หมดนี่นั่นแหละ
ดานโมเห็นไรอันก็ร้องไห้ปาก
อ๋อที่เด็กเด็ก
จ้า
เด็กช่วยน้องแอบอะไรเนาะโอ้เสียงดีเนาะเสียงดี
เขาก็ขึ้นจอมาว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์
200 แก้มก็ให้50,000 แล้วก็ให้ต่างหาก
ร่วมสมทบทุนได้แม่คนละนิดคนละหน่อย
คงไม่ต้องถึง50,000หรอก
โอ้ยตอนนี้น่าจะได้เยอะแล้วค่ะ
500ก็ไหว
อุ้ยคนชาวบ้านอีกคนดูอีก
ได้เยอะแล้ว ช่วยใช่ใช่เราเห็นเรายังอดไม่ได้เลย
คนดูอีกเยอะเลย
เมื่อวานใครได้ดูไม่หมดนี่เนาะ
เขาบอกมีอีก1,000 คน
เออ
จะรอผ่า
แล้วผ่าแล้วเสียงเขาดีเลยเนาะ
คิวให้ได้
เนาะเด็กเด็กที่มี
ยังไม่เสร็จนะน่ายังต้องรักษาต่ออยู่
ตั้งแต่เกิดอะ ดูแต่เขาเสียงโอเคเลยเมื่อวานเราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
เขาเป็นอะไร
อืมโอเคนะคะแม่เดี๋ยวเกดกลับกล้องให้ดู
ถามอยู่บอกว่าจะเอาลงไป
อ่ะบอกมือ bye bye หน่อยแม่แม่แอลแม่แม่ ให้ดูเบื้องต้นนะคะ โอเคค่ะ มีแต่คนที่สวยนะคะ แม่และอันเนี่ย วันนี้มาในความรักสีชมพู
ไม่ร้องเพลงหมุนหมุนเหรอ
<laughs> กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไป